รายการ Zoo Vet Story วันนี้ เราจะไปติดตามการทำงานของทีมสัตวแพทย์ ในการตรวจสุขภาพสัตว์ประจำปีในกลุ่มเสือกันครับ และปิดท้ายด้วยการไปติดตามอาการล่าสุดของเจ้าเสือดาวเพศเมีย ที่ผ่านการผ่าตัดลำไส้ทะลักครั้งใหญ่เมื่อ 3 เดือนที่แล้วว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง การตรวจสุขภาพประจำปีในสัตว์ นับเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง เพราะการตรวจสอบสภาพร่างกาย เพื่อให้ทราบว่ามีสุขภาพดีหรือเจ็บป่วย เป็นวิธีการค้นหาโรคและความผิดปกติ ซึ่งซ่อนเร้นอยู่ในร่างกาย ที่ดูเสมือนแข็งแรงสบายดี เป็นมาตรการในการป้องกันโรคในระยะเริ่มแรก มิให้มารุกรานมากขึ้น
การตรวจสุขภาพสัตว์ก็คือสัตว์ในสวนสัตว์เนี่ยเรา ต้องการที่จะป้องกันโรคหลักๆคือเป็นสาเหตุหลักก็คือป้องกันโรค ไม่ว่าจะโรคระบาดโรคที่เกิดขึ้นมาเองหรือว่าโรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นก็คือเหมือนเป็นการ ป้องกันโรคแล้วก็ดูว่าสัตว์ในสวนสัตว์เนี่ย มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์ปกติแข็งแรงดีหรือเปล่าซึ่งจากภายนอกเนี่ยบางทีเราดูเฉยๆจะไม่สามารถทราบได้ก็เลยอาจจะต้องมีการ วางยาสลบหรือการตรวจมีแผนในการตรวจสุขภาพประจำปีก็ใน1ปีเนี่ยก็คือเราจะมีแผนการตรวจสุขภาพสัตว์ในหลายๆชนิดอย่างในสวนสัตว์ก็จะแบ่งเป็นหลายๆชนิดอย่างเช่นสัตว์ตระกูลเสือสัตว์กีบสัตว์กลุ่มนกเนี่ยครับก็คืออย่างน้อยเนี่ยจะแบ่งจริงๆเนี่ย ในสวนสัตว์เราเนี่ยก็จะแบ่งได้ประมาณ 12-13 กลุ่มสัตว์ก็ในแต่ละกลุ่มสัตว์เนี่ยก็จะมีอย่างน้อยเนี่ยปีหนึ่งต้อง1ครั้งที่จะสามารถ ตรวจสุขภาพเขา
ในรอบปีหนึ่งๆควรมีการตรวจสุขภาพสัตว์อย่างน้อยปีละ1ครั้ง ซึ่งจะทำให้สัตวแพทย์ได้ทราบถึงความผิดปกติและโรคอื่นๆ ที่ไม่สามารถตรวจพบจากภายนอก ซึ่งในครั้งนี้ทางทีมสัตวแพทย์วางแผนในกลุ่มเสือ แผนการในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร และมีขั้นตอนอะไรบ้าง ไปฟังกันครับ
เนื่องจากว่าสัตว์ในสวนสัตว์เนี่ยเราไม่สามารถที่จะ จับตัวเขาหรือว่าเข้าไปใกล้ชิดได้อย่างใกล้ชิดเหมือนกับสัตว์หมาแมวหรือสัตว์เลี้ยงชนิดที่คนเราสามารถใกล้ชิดได้โดยตรงนะครับก็คือ เนื่องจากความดุร้ายและก็สัญชาตญาณของ เหมือนสัญชาตญาณป่าหรือสัญชาตญาณของตัวเขาเองครับก็ทำให้เราไม่สามารถ ดูได้ใกล้ชิดจนที่สามารถจะรู้เลยว่าผิดปกติมากน้อยแค่ไหนก็เลยมีแผนตรวจสุขภาพก็คือเป็นสิ่งจำเป็นที่ทำให้เราทราบถึงสุขภาพของเขาณเวลานั้นวัตถุประสงค์หลักของครั้งนี้ก็คือตรวจสุขภาพสัตว์ในสัตว์ตระกูลเสือขนาดใหญ่นะครับก็จะมีสิงโตมีเสือโคร่งเสือโคร่งขาวเสือดาวเสือจากัวนะครับก็ หลักๆก็คือจะตรวจสุขภาพจากภายนอกแล้วก็วางยาสลบตรวจสุขภาพก็คือก็จะดูอย่างละเอียดก็คือดูตั้งแต่ปลายจมูกถึงปลายหางนะครับก็ดูตั้งแต่ตามีความผิดปกติไหมช่องปากมีหินปูนมีความผิดปกติมีฟันผุหรือเปล่านะครับแล้วก็ดูรูปคลำบริเวณลำตัวนะครับว่ามีสิ่งผิดปกติมีบาดแผลหรือว่ามีตุ่มมี ความผิดปกติอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็ดู ฟังเสียงปอดฟังเสียงหัวใจนะครับดูความผิดปกติว่ามีความผิดปกติตรงไหนมากน้อยแค่ไหน
ก่อนเริ่มการตรวจสุขภาพ 1 วัน ทางทีมพี่เลี้ยงจะได้รับคำสั่งจากสัตวแพทย์ถึงการให้อดอาหารและน้ำในกลุ่มสัตว์ที่จะทำการตรวจครับ
ก็ในการเตรียมตัวสัตว์ก่อนที่จะวางยาสลบหรือตรวจสุขภาพนะครับก็คือเบื้องต้นเลยเราก็ดูจากข้อมูลเก่าๆก่อนที่เราเคยวางยาสลบหรือทำการตรวจสุขภาพมาก่อนว่าสัตว์ตัวนั้นมีปัญหาอะไรไหมใช้ยาในการวางยาสลบมากน้อยแค่ไหนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ จากนั้นพอเราจะเตรียมเราได้ข้อมูลอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วแล้วก็ในการเตรียมตัวสัตว์เนี่ยก็คืองดน้ำงดอาหารก่อนอย่างน้อยประมาณ 12-24 ชั่วโมงนะครับเพื่อว่าป้องกันไม่ให้เวลาวางยาสลบไปแล้วมีการสำลักหรือว่าสำลักอาหารหรือน้ำเข้าไปซึ่งจะเป็นอันตรายในการ ต่อชีวิตเขาในการวางยาสลบ
เช้าวันรุ่งขึ้น ก่อนที่จะเริ่มงานการตรวจสุขภาพ ทีมสัตวแพทย์จะทำการประชุมและวางแผน โดยแบ่งทีมการทำงานออกเป็น 3 ทีม โดยทีมแรกจะทำการตรวจสุขภาพภายในช่องปาก ทีมที่ 2 ทำการตรวจสุขภาพอุ้งเท้าและเล็บ พร้อมกับการฉีดวัคซีนต่างๆ และทีมที่ 3 จะคอยตรวจวัดสัญญาณชีพ เก็บตัวอย่างเลือดและอุจจาระครับ
สวนสัตว์เราก็จะมีสัตว์หลายชนิดนะครับอย่างมีเสือมี สัตว์ กีบสัตว์ยีราฟม้าลายอะไรเงี้ยครับซึ่งจะมีความหลากหลายค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นก็ เหมือนเป็นสถานที่หนึ่งที่เป็นแหล่งความรู้ให้กับนิสิตนักศึกษาได้ก็อย่างโดยเฉพาะ ที่จะมีนักศึกษา เป็นเด่นก็คือจะมีนักศึกษาคณะสัตวแพทย์ก็คือน้องนักศึกษาคณะสัตวแพทยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับก็จะมีการเข้ามาเรียนเข้ามาฝึกงาน อยู่ตลอดเป็นประจำหรือไม่บางครั้งก็จะมีมาฝึกงานระยะยาวเนี่ยครับจะมีหน้าที่บทบาทเนี่ยคือสัตวแพทย์เป็นหลักแต่ว่า น้องๆนักศึกษาที่ผ่านการเรียนมาแล้วก็คือต้องรู้ระดับของนักศึกษาด้วยว่ามีการเรียนมาถึงระดับไหนมากน้อยแค่ไหนก็ให้น้องมาช่วยในการวางแผนงานช่วยในการลงมือปฏิบัติจริงนะครับก็เหมือนว่าสร้างเสริมประสบการณ์ให้น้องเขาสามารถนำไปใช้ในอนาคตได้ครับผม
หนึ่งในบทบาทหน้าที่ของการเป็นสัตวแพทย์ในสวนสัตว์ นอกจากจะคอยดูแลสุขภาพสัตว์ให้สมบูรณ์แข็งแรงแล้ว ยังทำหน้าที่ในการเป็นครูด้านสัตวแพทย์สัตว์ป่าให้กับนักศึกษาแพทย์ที่เข้ามาศึกษาดูงานกันอีกด้วยครับ
วันนี้ผมพานักศึกษาปี 6 นะครับเข้ามาฝึกงานวิชาคลินิกปฏิบัติสัตว์ป่า ซึ่งเรามีการฝึกงานอย่างต่อเนื่องทั้งปี 5 และปี 6 โดยที่ เรามีการทำความร่วมมือร่วมกันทั้งในด้านการเรียนการสอนงานวิจัย แล้วก็งานบริการวิชาการร่วมกันระหว่างสวนสัตว์และคณะสัตวแพทย์นะครับวันนี้ที่นำนักศึกษาเข้ามาก็อยากให้นักศึกษาได้สัมผัสประสบการณ์จริงในการทำงานนะครับ โดยเฉพาะปี 6 เนี่ยเป็นปีที่จะต้องเตรียมจบลงไปเป็นหมอ การที่มาวันนี้ก็คือมาเห็นเคสจริงในการที่ สวนสัตว์มีการตรวจสุขภาพสัตว์จริงๆ แล้วก็ให้นักศึกษาปี 6 ได้ลงมาในฐานะหมอจริงๆ มีการแบ่งทีมทำงาน มีการได้ฉีดยาตรวจสุขภาพ โดยที่หมอของที่นี่และอาจารย์จะเป็นผู้ควบคุมดูแลครับ สิ่งที่คาดหวังไว้ก็คือนักศึกษาสามารถนำประสบการณ์เนี่ย ไปต่อยอดในการทำงานต่อไปในอนาคตนะครับ ซึ่งผลที่ผ่านมาหลายๆรุ่นนะครับ นักศึกษาของคณะเราเนี่ยก็มีการเข้าไปทำงานในสวนสัตว์ แล้วก็ฟิลสัตว์ป่าอย่างต่อเนื่องเป็นจำนวนมาก ซึ่งแสดงว่าการมาฝึกงานแบบนี้ก็ได้ผลแสดงว่านักศึกษามีการซึมซับแล้วก็สนใจในงานด้านสัตว์ป่า แล้วก็ออกไปเป็นหมอสัตว์ป่าที่ดีต่อไปในอนาคตได้ครับ
เมื่อเริ่มต้นทำงาน สิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับแรกก็คือ การประเมินสุขภาพจากภายนอก โดยสัตวแพทย์จะทำการสังเกตลักษณะตั้งแต่ปลายจมูกถึงปลายหาง ดูท่าทางการเดิน การกินอาหาร และพฤติกรรมต่างๆ
เจ้าลูกหินตัวนี้ครับก็ตอนนี้ก็คือ ร่างกายสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับดูภาพรวมแล้วไม่มีปัญหาอะไรใดๆนะครับจากการประเมินจากภายนอกเพราะฉะนั้น ลูกหินเนี่ยเสือสิงโตตัวนี้ก็คือพร้อมที่จะ วางยาสลบเพื่อตรวจสุขภาพร่างกายครับผม
หลังจากที่ประเมินสุขภาพภายนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อจากนี้จะเริ่มทำการวางยาสลบเสือครับ โดยปริมาณยาที่ใช้ในการวางยาสลบจะต้องขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวของสัตว์ เพราะหากให้น้อยเกินไป สัตว์อาจไม่สลบลึกพอ และอาจเกิดอันตรายต่อสัตวแพทย์ได้ แต่หากมากเกินไปก็เป็นอันตรายต่อสัตว์ได้เช่นเดียวกัน
ระดับความลึกของการวางยาสลบนะครับก็เนื่องจาก สัตว์ตระกูลเสือเนี่ยเป็นสัตว์ค่อนข้างดุร้ายนะครับซึ่งเราในการวางยาสลบเนี่ยเราก็จะวางยาสลบให้อยู่ในระดับที่ลึกจนที่เขาไม่สามารถ ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ไม่สามารถที่เราทำอะไรให้เขาเจ็บปวดเล็กน้อยแล้วเขาตื่นขึ้นมา อันนั้นคือเราจะวางยาสลบในระดับที่เขาไม่สามารถ ตอบสนองสิ่งต่างๆที่เราทำไปได้แต่ว่าไม่ลึกเกินไปจนที่หยุดกดการหายใจหรือว่าทำให้หัวใจเต้นช้าลงหรือว่าหยุดการหายใจไปเลยนะครับก็คือในระดับที่เขา ไม่ตอบสนองต่อเสียงที่ดังไม่ตอบสนองต่อ การทำอะไรที่เจ็บอย่างการฉีดยาการขูดหินปูนการทำเล็บที่จะมีความเจ็บปวดได้บ้างนะครับเราก็คือยาสลบที่เราเลือกใช้เนี่ยคือให้ระดับที่ลึก ปริมาณมากพอที่จะเขาไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆครับผม หัวมันนี่ท้ายไปนู่น
งานตรวจสุขภาพจะมีแผนของมันอยู่แล้วเนาะนะครับสำหรับในตระกูลสัตว์ตระกูลสิงโตตระกูลเสือพวกนี้เนี่ย เขาเรียกว่าสัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่เนาะ มันจะมีสิ่งที่ต้องทำก็คือนะครับก็คือตรวจฟันนะครับทำฟันเนาะภารกิจที่เราทำคือทำฟันนะครับแล้วก็ทำเล็บนะครับก็เช็คอุ้งเท้าต่างๆของเขาเนาะแล้วก็ตรวจ สภาพร่างกายโดยการคลำท้องนะครับ ฟังเสียงปอดนะครับเพื่อดูการทำงานของระบบการหายใจเนาะนะครับหลักๆก็จะมีแล้วก็มีจมูกตาหูก็ดูหมดเลยครับผม ก็คือปกติเนี่ยก่อนที่เราจะยิงยาสลบเนาะเราก็ต้องซักถามประวัติของสัตว์จากพนักงานเลี้ยงหรือว่าพี่ keeper เขาก่อนเนาะว่าเขาเคยป่วยมาก่อนไหมมีอาการปกติไหมกินอาหารได้ปกติไหมนะครับซึ่งเสือโคร่งขาวตัวนี้ก็ปกติดีทุกอย่าง นะครับแต่ว่าเสือโคร่งขาวจะเป็นสัตว์ที่มีลักษณะค่อนข้างจะด้อยก็คือเหมือนยีนด้อยเนาะก็คือเขาจะอ่อนแอหน่อยนะครับคือเขาจะเป็นโรค ไตโรคตับได้ง่ายนะครับแล้วก็เราเลยจะต้องวางยาตรวจสุขภาพเนาะสำหรับเสือโคร่งขาวของเราก็ ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีแต่ว่าน้ำหนักจะไม่ขึ้นนะครับเพราะเขาจะ ร่างกายเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เนาะอย่างเสือขาวตัวนี้เนาะอย่างที่สำคัญคือประวัติเก่าเขาเคยชักทุกครั้งที่วางยาสลบใช่ไหมครับเราจะพยายาม ฉีดยาตัวป้องกันระงับการชักให้เขาตลอดนะครับก็คือยาตัวยามันจะเป็นยาผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับก็ต้องระวังตรงจุดนี้ครับผม ตอนนั้นอาจจะสัก
ด้วยความที่สัตว์ในกลุ่มเสือเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดลำตัวค่อนข้างใหญ่
ตอนนั้นอาจจะ 120 เหมือนตัวไหน
ทางทีมสัตวแพทย์จะต้องทำการชั่งน้ำหนักและวัดขนาดร่างกาย พร้อมกับการตรวจเช็คโดยการคลำเพื่อดูแผลหรือก้อนเนื้อที่ผิดปกติ จึงเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะการประเมินจากภายนอกด้วยสายตาเพียงอย่างเดียว อาจไม่ทราบถึงอาการผิดปกติที่อยู่ภายในได้ นอกจากนั้นสิ่งที่ต้องตรวจเช็คเพิ่มเติมก็คือ การตรวจสุขภาพช่องปากและฟัน ซึ่งหากพบคราบหินปูน ก็จะทำการขูดหินปูนไปในคราวเดียวกันเลยครับ
ก็ความสำคัญของฟันนะครับ เนื่องจากสัตว์ในตระกูลเสือจะกินเนื้อเป็นหลักอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการกินเนื้อเป็นหลักเนี่ยทำให้เกิดหินปูนได้ง่ายมากนะครับในสัตว์ตระกูลเสือนี้เพราะฉะนั้น การตรวจสุขภาพและการประเมินจากดูสุขภาพฟันด้วยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่หินปูนนั้นจะเยอะ ขึ้นมาจากการที่กินเนื้อนะครับแต่ว่าการป้องกันเนี่ยเราก็จะให้กระดูกให้เขาแทะที่ทำให้หินปูนหลุดออกได้บางส่วนนะครับแต่ว่าแน่นอนไม่ทั้งหมดอยู่แล้วเพราะว่าอย่างคนเราขนาดแปรงฟันทุกวันอะไรครับก็ยังมีหินปูนอยู่บ้างนะครับยิ่งเสือโดยเฉพาะเสือเนี่ยก็คือกินเนื้ออยู่ตลอดเวลาเป็นหลักเลยนะครับไม่ได้กินพืชไม่ได้กินผักไม่ได้กินอย่างอื่นเลยเพราะฉะนั้นหินปูนย่อมเยอะขึ้นอยู่แล้วซึ่งหินปูนถ้าเยอะมากเกินไปบางทีจะทำให้เกิด เกาะบริเวณไรเหงือกและทำให้เหงือกอักเสบซึ่งอาจจะมีผลทำให้ปวดเหงือกเจ็บเหงือกแล้วก็อาจจะมีผลให้ไม่กินอาหารตามมาได้นะครับเพราะฉะนั้นการขูดหินปูนก็คือเป็นสิ่งที่ช่วยให้หินปูนที่เกาะอยู่ที่ฟันเนี่ยหลุดออกไปได้แล้วก็สุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นตามมาครับผม
นอกจากนั้นทีมสัตวแพทย์ยังต้องทำการตรวจอุ้งเท้าและเล็บ ซึ่งหากพบเจอสิ่งผิดปกติ ก็จะทำการตกแต่งเล็บ เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายต่อตัวสัตว์เองครับ
สำหรับเสือในกรงเลี้ยงนะครับเล็บ แล้วก็อุ้งเท้ามีความสำคัญมากเพราะว่า ในธรรมชาติเนี่ยเวลาเขาใช้ชีวิตอยู่ในธรรมชาติเนี่ยเล็บเขาจะมีการสึกกร่อนตลอดเวลาคือเขาเดินเขาวิ่งใช่ไหมครับเขาไปฝนเล็บกับต้นไม้บ้างอะไรบ้างเนาะแต่ว่าเวลาที่อยู่ในกรงเลี้ยงเนี่ยกิจกรรมเหล่านี้จะลดลงการล่าเหยื่อก็จะไม่มีใช่ไหมครับแล้วก็การเดินการวิ่งก็จะน้อยลงดังนั้นเนี่ย เล็บของเขาจะยาวนะครับแล้วก็ ในเล็บเนี่ยเขาจะมีลักษณะของการเจริญเติบโตขึ้นมาตลอดเวลาก็คือมันจะมีลักษณะของปลอกเล็บเราจะต้องปอกเล็บตรงนี้ออกเพื่อว่าให้เขาเล็บของเขาเนี่ยเจริญเติบโตได้เต็มที่นะครับและบางตัวเนี่ยถ้าเล็บมันจะยาวเกินมันจะงอเข้ามาแล้วก็ทำให้มันมาปักที่อุ้งเท้าเขา นะครับถ้าในเสือที่ว่าไม่ค่อยได้ออกดินเลยคือเลี้ยงบนพื้นปูนเนี่ยจะมีปัญหาตรงนี้เยอะดูว่าเขามีบาดแผลที่อุ้งเท้าไหมหรือว่า ลักษณะของเล็บหลุดหรือเปล่าหรือว่าผิดปกติตรงไหนเราก็จะได้มาร์กไว้ว่าตรงนี้เล็บหลุดที่นิ้วไหนเท้าข้างไหนอย่างเงี้ยนะครับก็ดูลักษณะของอุ้งเท้าทั่วๆไปครับผม
สิ่งที่เราเห็นอยู่นี้คือไมโครชิป ซึ่งก็เหมือนกับบัตรประชาชนของคนเรานั่นเองครับ คือมันจะทำหน้าที่บันทึกข้อมูลของสัตว์นั้นๆ เพื่อประโยชน์ในการสืบค้นข้อมูล ซึ่งมันจะถูกฝังอยู่ในร่างกาย และไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์แต่อย่างใดครับ
ไมโครชิปก็มีความสำคัญก็คือสามารถระบุตัวได้นะครับบางที คนเลี้ยงเนี่ย อาจจะจำได้ในรุ่นนี้จำได้แต่พอคนเลี้ยงก็ย่อมมีการผลัดเปลี่ยนอาจจะมีเจ้าหน้าที่คนใหม่เข้ามาช่วย ดูแลต่อนะครับเพราะฉะนั้น สัตว์ในกลุ่มเสือซึ่งเรามองจากภายนอกบางทีอาจจะดูได้แต่ว่าซึ่งบางทีก็ยากมากในการจำแนกว่าตัวนี้คือตัวนี้ตัวนี้คือตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นการใช้ไมโครชิปเนี่ยก็จะเป็นตัวระบุ หมายเลขที่ไม่ซ้ำกับตัวอื่นแน่นอนก็คือจะสามารถระบุตัวได้ชัดเจนแน่นอนว่า ไม่ผิดตัวแน่หรือว่าเป็นตัวที่เราต้องการจะทำอะไรอย่างการถ้าเราระบุตัวไว้สมมติเราโน้ตไว้ว่าตัวนี้มีปัญหาเรื่องฟันผุมีปัญหาเรื่อง มีบาดแผลหรือมีอะไรที่เราต้องประเมินต่อหรือว่าวางแผนในการรักษาต่อเราก็จะได้สามารถวางแผนแล้วก็ ปฏิบัติกับการรักษาได้ถูกตัวครับผม
หลังจากที่ทำการฝังไมโครชิปเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อจากนี้จะเป็นการทำวัคซีน ซึ่งทางทีมสัตวแพทย์จะต้องทำการฉีดวัคซีนให้กับสัตว์ เนื่องจากเป็นการป้องกันและควบคุมโรคระบาด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โรคที่ไม่สามารถจะทำการรักษาได้ หรือโรคที่ยากต่อการรักษา ซึ่งการทำวัคซีนให้แก่สัตว์นั้น จะต้องทำเมื่อสัตว์ตัวนั้นๆมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และไม่เป็นโรคเท่านั้นเพื่อให้สัตว์มีความสมบูรณ์พอที่จะสร้างภูมิต้านทานโรคแต่ละชนิด
ครับสำหรับวัคซีนที่ใช้อะเนาะก็คือจะเป็นวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้านะครับก็ใช้ในสัตว์เลี้ยงทั่วๆไปนี่แหละนะครับใช้ของหมาของแมวทั่วๆไปเนาะแล้วก็ตัววัคซีนรวมแมวนะครับซึ่งจะมีอยู่4โรคเขาเรียกว่าวัคซีนไข้หัดหวัดแมวเนาะนี่เรียกง่ายๆนะครับก็คือวัคซีนรวมแมวทั่วๆไปนะครับแต่ว่าจะเป็นเชื้อตายทั้งหมดครับผม
และที่ทางทีมสัตวแพทย์กำลังทำอยู่นี้ก็คือ ขั้นตอนการเก็บตัวอย่างเพื่อนำไปตรวจที่ห้องปฏิบัติการครับ สิ่งที่จะทำการเก็บได้แก่ อุจจาระ เพื่อตรวจหาพยาธิ การเก็บตัวอย่างเลือด เพื่อทำการตรวจหาโรคทางเลือด ซึ่งได้แก่ ความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดแดง ภาวะโลหิตจางจากระดับเม็ดเลือดแดง การติดเชื้อจากระดับเม็ดเลือดขาว การหาพยาธิเม็ดเลือด การทำงานของตับและไต ซึ่งนอกจากจะเก็บเลือดเพื่อตรวจหาโรคแล้ว ยังมีการเก็บเลือดไว้ในธนาคารพันธุกรรม เพื่อประโยชน์ต่องานวิจัย อีกทั้งยังเป็นแนวทางในการช่วยอนุรักษ์สัตว์ป่าของไทย ไม่ให้เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อีกด้วยครับ
หน้าที่ที่รับผิดชอบในการตรวจสุขภาพเสือประจำปีครั้งนี้นะคะ ก็คือเป็นผู้ record นะคะเราจะเรียกว่า recorder นะคะ ก็คือจะบันทึก ขั้นตอนการวางยาสลบปริมาณยาที่ใช้นะคะ แล้วก็มอนิเตอร์ตัวสัตว์ตั้งแต่เริ่มวางยาจนกระทั่งสลบแล้วก็หลังสลบค่ะ เมื่อสัตว์สลบแล้วนะคะ หรือตั้งแต่ใกล้สลบเราจะต้องคอยดูก็คือการหายใจของเขานะคะว่าเขาหายใจเป็นยังไงบ้าง ถ้าสมมุติว่าสัตว์ใกล้สลบเนี่ยจะมีการหายใจอัตราการหายใจที่ลดลง แต่คือเราต้องคอยดูว่าเขาหายใจเป็นปกติไหมนะคะ แล้วก็มีอาการเกร็งไหมชักไหม เพื่อที่จะดูว่า เขามีการแพ้ยาในตัวนั้นหรือเปล่าเนี่ยค่ะ แล้วก็เหมือนกับเซนส์กับตัวยาสลบนี้หรือเปล่าเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะได้แจ้งคุณหมออีกทีว่าจะต้องเติมยาหรือเปล่าค่ะ ถ้าสมมุติว่าอุณหภูมิมันสูงเกินปกติหรือต่ำกว่าปกติค่ะ ก็คือมันจะประมาณอยู่ที่ถ้าอุณหภูมิปกติมันจะ101ถึง102ฟาเรนไฮต์นะคะ ถ้ามันเกินก็จะต้องทำการลดอุณหภูมิค่ะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวสัตว์จะเกิดอันตรายได้ค่ะ เช่นเดียวกับอัตราการเต้นของหัวใจก็คือถ้าหัวใจเต้นแรงมากเกินไปเร็วมากเกินไปนะคะคุณหมอเขาก็จะพิจารณาอีกทีว่าจะต้องให้ยาหรือเปล่า แล้วก็ปริมาณออกซิเจน ถ้าสมมติว่า สัตว์บางทีเมื่อสลบอะค่ะจะนอนผิดท่าบ้าง ถ้าออกซิเจนอยู่ในกระแสเลือดต่ำเกินไป ก็จะต้องจัดท่าใหม่
หาเรื่องดูเพศนะ
การตรวจสุขภาพสัตว์แต่ละครั้งนะคะ จะมีการเก็บอย่างแรกก็คือเก็บเลือดนะคะ เลือดก็จะมีการเก็บลักษณะเป็นทั้งเขาเรียกว่า whole blood อะค่ะ ก็คือเป็นเลือด ทั้งหมด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะเป็นซีรั่มก็คือจะเก็บเอาเฉพาะส่วนที่มีสารเคมีในเลือดอะค่ะ เพื่อจะตรวจอีกที เลือดเราก็จะไปตรวจโรคนะคะ ตรวจสารพิษ เก็บไว้เป็นคลังพันธุศาสตร์อะค่ะ พันธุกรรมค่ะ เก็บขนแล้วขนเนี่ย จากการที่เก็บครั้งนี้นะคะเก็บขนก็คือจะมีงานวิจัยที่เราทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะก็คือจะนำขนไปศึกษาลักษณะของขนนะคะแล้วก็การเก็บอุจจาระก็คือนำไปตรวจพยาธิค่ะ
เพียงไม่กี่นาทีหลังจากที่สัตว์เริ่มฟื้นจากยาสลบ ทางทีมสัตวแพทย์ยังคงต้องเฝ้าสังเกตการอยู่ใกล้ๆ เพื่อให้แน่ใจว่าสัตว์ทุกตัวปลอดภัย และกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติครับ
การทำงานในครั้งนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จกับเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับก็ทั้งหมดก็คือได้ วางยาสลบและตรวจสุขภาพสิงโตจำนวน7ตัวนะครับเสือดาว2ตัวเสือจากัว2ตัวนะครับแล้วก็เสือโคร่งขาว2ตัวเสือโคร่งเบงกอลอีก2ตัวครับผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการวางแผนที่เราจัดเตรียมไว้ก็จะมีการ วางยาสลบแล้วก็นำมาตรวจสุขภาพ อย่างละเอียดนะครับก็คือดูตั้งแต่ปลายจมูกถึงปลายหางดูหินปูนนะครับตัวไหนที่เจอหินปูนก็เราก็จะทำการขูดตรวจแล้วเราก็เจอบางตัวที่มีฟันผุเราก็จะได้ประเมินเพื่อวางแผนในการรักษาต่อไปนะครับการทำเล็บการทำตรวจต่างๆก็ถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์ดีครับ
ครั้งนี้ที่เราทำการตรวจสุขภาพเนาะก็โดยรวมนะครับก็ จะมีเสือโคร่งนะครับที่สุขภาพของฟันค่อนข้างจะไม่ดีคือมีหินปูนเยอะเนาะแล้วก็สิงโตมีนิดหน่อยนะครับก็ตัวหินปูนเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับอายุของเขาด้วยคือถ้าสัตว์ยิ่งอายุมาก หินปูนก็จะเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าสัตว์ที่อายุน้อยอย่างลูกสิงโตเนี่ยเราก็จะเห็นว่าไม่มีเลยเนาะก็คือแล้วก็ขึ้นอยู่กับอาหารที่เราให้ด้วยนะครับซึ่งก็คือว่า ถ้าเป็นอาหารที่มีกระดูกก็คือเป็นลักษณะของกระดูกชิ้นใหญ่ๆเขาจะได้นั่งกัดนั่งแทะนานๆก็คือมันจะเป็นการ รับขูดหินปูนไปในตัวอยู่แล้วนะครับนี่เราก็พยายามจะเปลี่ยนอาหารให้มันเป็น ลักษณะของกระดูกมากขึ้นเนาะเพราะว่าจากที่ดูแล้วเนี่ยเริ่มมีหินปูนกันเกาะกันบ้างละนะครับ ส่วนในเล็บส่วนใหญ่จะปกติค่อนข้างเกือบหมดนะครับแต่ว่าจะมีสิงโตบางตัวที่ เล็บของเขาจะงอเกือบจะเข้าไปในนี่ละผมก็ได้ทำการตัดไปแล้วนะครับตัดให้มันสั้นลงนะครับเพื่อที่จะได้ไม่งอกยาวเข้าไปปักที่อุ้งมือนะครับแล้วก็บอกพี่เลี้ยงให้เขาเพิ่มจุดที่มันเป็นจุดที่เขาจะฝนเล็บได้เนาะพยายามหาไม้หาอะไรมาให้เขาขุดนะครับเพื่อจะให้เล็บมันสั้นลงเนาะ
ค่ะ ชื่อฟ้าดาวกองเงินค่ะ เป็นนักศึกษาสัตวแพทย์ชั้นปีที่ 6 คณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ตอนพวกหนูเรียนมาค่ะ มันจะเรียนแยกเป็นอย่างๆเนี่ยค่ะ แต่พอถ้ามันทำจริงปุ๊บเนี่ย คือเราต้องเอาทุกอย่างที่เขาสอนเราแยกกันมารวมกันเนี่ยค่ะ ซึ่งมันก็จะดีตรงที่ว่าเราจะได้หัดคิดนะคะว่าเราต้องทำอะไรตั้งแต่จังหวะที่1ถึง10เนี่ยค่ะทำอะไรบ้างเนี่ยค่ะคือตอนเราเรียน เลคเชอร์มามันจะไม่เหมือนแบบนี้ค่ะเราเรียนแยกเป็นอย่างๆแต่พอทำจริงเราต้องคิดเองค่ะว่าเราจะเริ่มทำอะไร1 2 3 4 5เนี่ยค่ะนักศึกษาที่อื่นอาจจะไม่ได้เข้ามาในสวนสัตว์เหมือนกับเราคือเรามีสวนสัตว์อยู่ใกล้ค่ะเราได้มีโอกาสเข้ามามากกว่าที่อื่นเนี่ยค่ะ
ช่วงหน้าเราไปติดตามอาการของเจ้าเสือดาวหลังจากการผ่าตัดลำไส้ทะลักเมื่อ3เดือนที่แล้วกันครับ จากการผ่าตัดลำไส้ทะลักครั้งใหญ่ของเจ้าเสือดาวเพศเมียเมื่อ3เดือนที่แล้ววันนี้อาการของเขากำลังดีขึ้นเรื่อยๆอาการทะลักก็ไม่มีให้เห็นอีกแล้วที่สำคัญเขาดูมีความสุขขึ้นไม่ต้องทรมานกับลำไส้ใหญ่ที่ห้อยย้อยนอกทวารหนักอีกต่อไปแล้วและมีสุขภาพที่แข็งแรงอีกด้วยครับ การที่สัตว์จะมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงได้นั้นนอกจากการดูแลเอาใจใส่จากทีมพี่เลี้ยงแล้ว กลไกที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือการดูแลจากทีมสัตวแพทย์ที่ต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในการทำงานเพราะเส้นทางชีวิตสัตว์ป่าสายนี้ยังคงรอคอยการเยียวยาการรักษาดูแลให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บจากทีมสัตวแพทย์ต่อไปครับ